วันนี้ก็มาลายบีอีกแล้วนะครับท่าน คันนี้หนักน่าดูเลย อ้อยกล่องเลี้ยวไม่ไปเลย <laughs> ดูครับ ดู เลี้ยวจนล้อพับแล้วยังไม่เลี้ยวเลยหนักมาก วุ่นวายทุกวันนะลายบีเราเนี่ย ดูครับ โยกแล้วโยกอีกก็ยังเลี้ยวไม่ได้หนักมาก ดูโอ้โหดูเลี้ยวถัดไปนู่นเลย <laughs> โอ้ไม่รู้ มันหนักอย่างนี้นะ สุดยอดเลยหนักมากมาก นะครับ คนขับก็พยายามจะเลี้ยวแต่รถมันเลี้ยวไม่ไป พื้นมันลื่นเนาะ ไม่ได้ครับตีวงไหม โอ้ไม่ตีวงถอย คันนี้ก็กำลังเข้าลายบี คันนู้นกำลังโยกอยู่นะครับ คนขับเริ่มโมโหแล้ว มันไม่ยอมเลี้ยว ดูเขาเลี้ยวสุดแล้วนะ แต่รถมันไม่เลี้ยวตามล้อหน้าซะแล้ว เอาครับ กลับแล้วกลับอีกนะครับพยายามเลี้ยวแต่เลี้ยวไม่ได้ รถมันหนัก
รถพ่วง 2166 B5 ค่ะ 2166 B5 ค่ะ
ดูล้อขวานะครับล้อหน้าพับไปแล้ว
รถพ่วง 2166 B5 ค่ะ
เลี้ยวขวาแต่รถมันเลี้ยวไม่ได้ พื้นมันลื่นนะเพราะว่า
รถพ่วง 5769 B7 ค่ะ
ทางโรงงานเขาลาดน้ำ
5769 B7 ค่ะ
วันนี้ก็ลาย A หยุดเนาะล้างหีบ ลาย B ลันอยู่นะครับตอนนี้โอ้โหดูครับพยายามเลี้ยว ไปมันไม่เลี้ยวอุ้ยเกือบโอ้โห ดูมันถัดมา โอ้โห คนขับก็พยายามเอาให้รถให้เลี้ยวมันไม่เลี้ยวนะดูก่อน ดูล้อหน้านะครับ ล้อหน้าเลี้ยวไปแล้วแต่รถมันไม่เลี้ยว หนักมากครับดูก็เลี้ยวพยายามเลี้ยวนะดู มันเลี้ยวแล้วนะ แต่ล้อมันถัด โอ้โหหนักมากเลยรถ หนักโอ้โหมาถึงนี่ผมแล้วไปเลยไปเลย ไปไม่ได้นะครับล้อมันถัด ดูล้อหน้าเขา นี่ครับมันถัดนี่ ดูรถหนักมาก โอ้โหถัด ดูถัดยางดำเลย ดู หนักจริงๆดู สุดยอด หนักมากครับ ไม่เลี้ยว ดูครับ วุ่นวายทุกวันนะลายบี <laughs> พูดนะครับตรงนี้ ว่าจะเลี้ยวได้ แต่เช้าเนาะจะกราบสวัสดีกับทุกท่านที่เข้ามาชมกัน รอดำอยู่นะครับวันนี้ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงอ้อย สายหวานก็รู้กัน รถว่างนะครับวันนี้วันที่29รถในร้านไม่มีเลย ว่างเยอะมากวันนี้อะไร โอ้โหโยก วุ่นวายนะครับวันนี้ลายบีเรา โยกครับกำลังโยกเข้ารถมันไม่เลี้ยวนะโอ้โหมันหนักจริงๆดูแล้วหนักมาก โอ้โหลื่น เขาโยกแล้วโยกอีกนะแต่รถมันไม่ไปตามใจอย่างที่เขาเลี้ยวนะ ตอนนี้วิกเตอร์ฮีโร่
รถพ่วง5769 B5 ค่ะ
วิกเตอร์ 500นะดูครับ
5769 เข้า B5 เลยค่ะ
ขัดไปเลย โอ้เขาพยายามเลี้ยวอะโอ้โห ล้อมันไม่เกาะนะ อ๋อ ผมนึกออกแล้วสาเหตุที่มันถัด บะหน้าเขาไม่มีนะดูทุกคน บะหน้าเขาไม่มีมันไม่มีแรงกดที่หัวรถนะ เพราะทุกคันส่วนมากที่เขาเลี้ยวไม่ถัดก็เขาจะมีบะที่หัวรถ นี่คันนี้เขาไม่มีบะ เห็นไหม บะที่หัวเก๋งเขาไม่มีนะมันเลยแรงกดมันไม่กดที่ล้อหน้านะ รถมันก็เลยไถดูคันอื่นเขาจะมีบะหน้านะ นี่ <laughs> ที่ว่าเขาทำไมเลี้ยวไม่ไปเลี้ยวไม่ไปเพราะบะหน้าเขาไม่มีนะครับ บะหน้าเขาไม่มีมันก็เลยให้วุ่นวายไปเลยครับเลี้ยวมันไม่ไปตามล้อนะ ลื่นไปก็ลื่นมาครับ เขาพยายามเข้า พยายามเข้าเนี่ยคันนี้เขาเลี้ยวทีเดียวจบเลยนะดูเขาหนักเหมือนกันแต่เขามีบะหน้า เนี่ยคันนี้เขามีบะหน้าครับมันเลี้ยวง่ายน้ำหนักแรงกดมันมีที่หัวด้วยมันก็เลยเลี้ยวเข้าง่าย แต่คันนี้เขาไม่มีบะ เดี๋ยวเขาต้องไปเติมบะถ้าเติมบะแล้วก็จะเลี้ยวได้ปกติ คนขับเริ่มโมโห หงุดหงิดนะครับมาเลี้ยวไม่ได้อย่างใจ ผมก็เหมือนกันแหละ เลี้ยวรถแต่มันไม่เลี้ยวตามเนี่ยโอ้โหโยกไปเถอะดีนะพื้นที่มันกว้างแล้วรถมันไม่เยอะมากนะวันนี้ลายบีรถไม่เยอะนะครับ คนขับโยกไปเยอะ โยกยากมากเลยเนี่ยถ้ามันมีบะที่หัวเก๋งเนี่ย มันจะเข้าง่ายเนาะ มันก็เลี้ยวตามอย่างที่เราเลี้ยวไปทางไหนซ้ายก็ซ้ายขวาเข้าขวาง่ายๆอ่ะเห็นไหมมันมีบะ มีแรงกดอยู่ที่หัวแต่คราวนี้คันเมื่อกี้ที่เขาถัดเนี่ยแหละบะเขาไม่มีนะครับมันไม่มีอ้อยกดที่หัวรถ เวลาออกตัวรถมันก็ชะเง้อหน้าพอชะเง้อหน้าแล้วแรงกดมันไม่มีที่ล้อหน้า มันก็เลยทำให้ถัด ไปยังไงก็ฝากผลงานด้วยละกันเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ ครับสวัสดีครับผม